เดี๋ยวนี้กระแสผ้าขาวม้ารู้สึกว่าขายดีค่ะ ทอแทบจะไม่ทันเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่เห็นผ้าอ่านที่เห็นนายกเอาผ้าขาวม้าไปโชว์ประเทศนอก รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ ดิฉันยายเกตอยู่บ้านผึ่งแดดค่ะ บ้านเลขที่เอ็ดหมู่สองค่ะ ได้ทอผ้าขาวม้าพื้นเมืองค่ะ ผ้าย้อมคามย้อมเปลือกไม้ค่ะ เอาไปประกวดได้ ห้าดาวค่ะ ทอผ้าตะล่อง ผ้ามันมันหลายลายค่ะ มาตัดเสื้อ ตัดผ้าถุง ตัดเสื้อ ตัดกางเกงอะไรก็ได้หมดค่ะ รู้สึกว่าผ้าขาวม้าก็ขายดีมากเลยค่ะ กระแสก็แรงมาก มีคนสั่งออเดอร์มา ก็เยอะค่ะ ขอบคุณนายกเศรษฐาด้วยจ้า ที่เอาผ้าเข้ามาประเทศไทยไปโชว์ประเทศนอก บานี้พวกของอีสานก็ได้ขายดีขึ้นค่ะ มีรายได้ดีขึ้นค่ะ
ผ้าก็งามนะอย่างงามกว่าคน คนงามกว่าผ้าขาวม้าเนาะ
ผ้าขาวม้างาม